สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการใช้ในส่วนของ Wire Cut 4 แกนนะครับ ในส่วนของการตัด บริเวณที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือด้านตรงนี้เราตัดแบบ 2 แกนธรรมดาใช่ไหมครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้เราต้องการตัดแบบ 4 แกนนะครับ ตัวของโปรแกรมนะเขาก็จะมีให้เราเลือกครั้งที่แล้วที่ดูไปก็จะเป็นในส่วนของ internal หรือว่า external ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ open profile นะครับ อันนี้ผมโอเคเข้าไปนะครับ ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ เลือกลักษณะของ 4 แกนนะครับ อันนี้เราเลือก top face ไม่ได้แล้วนะถ้าเราเลือก top face มันก็จะไม่มีผิว ไม่มีขอบของตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเลือกเป็นลักษณะของ side face นะครับ แล้วก็เลือกผิวที่ 1 ผิวที่2โอเคนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น0ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ generate นะครับ เราก็จะได้ tool path แบบนี้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของการ verify tool path ดูเนี่ย เราคลิกดูปุ๊บ ตรงนี้เข้าไปก็ยังโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะพอได้ก็คือการเอียงนะครับ พอเดินมาด้านนี้ปุ๊บ จะเห็นว่าตัวของ surface ตรงนี้นะครับ เขาพยายามเอียง เพื่อจะทำสัมผัสตรงนี้ใช่ไหมครับทำให้ลักษณะของการเดินของ tool ตรงนี้ มันก็จะอาจจะไปไขว้โดนข้างบนตรงนี้นะครับ โอเค หรือแม้แต่ตรงส่วนของบริเวณนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ผมลบออกก่อนนะครับ แล้วก็เลือกให้ดูใหม่นะ โอเคนะครับนะเขาก็จะเห็นแค่ขอบบนตรงนี้นะครับ กับขอบล่างนะครับ เห็นว่าขอบบนเนี่ยมันไม่สุดในส่วนของหน้างานนะครับ ถ้าเรา generate ออกมาเราก็จะได้ toolpath เหมือนน่าจะทำได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอจะเดินนะครับ พอคลิก next เข้าไปปุ๊บนะครับ เห็นว่า toolpath เนี่ยวิ่งมาแบบนี้แสดงว่าตรงนี้ก็จะเหลือนะครับ จริงๆเราก็ยืด toolpath ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเคสแบบนี้ควรจะสร้างเนื้อมากกว่านะครับ อันนี้ผมไปสร้างเนื้อให้ดูแล้วกันนะครับ ผมสวิตช์กลับไปที่ Modeling นะครับ ผมก็เลือกทำการ Extrude ขึ้นมานะครับ เลือกขอบตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องเปลี่ยนตัวกรองนิดนึง อาจจะเป็น Single ก็ได้นะครับ ผมเลือกขอบตรงนี้กับขอบตรงนี้นะครับ ขึ้นมาที่ความหนา 15 มิลนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น none นะครับ แล้วก็ส่วนของ offset ผมเปิดเป็น two side นะครับสัก 5 มิลแล้วกันนะ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ โอเคออกมานะครับ ผมจะได้เนื้องานตรงนี้ออกมานะครับ ผมก็ทำการ offset นิดนึงแล้วกันนะครับ offset face นะครับ ผมเลือก offset face ตรง บริเวณผิวที่ผม extrude ขึ้นมาตรงนี้ 3 มิลนะครับ ให้เลยออกมาแบบนี้ แต่ว่าอาจจะเลยกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วผมก็ โอเคนะครับ ด้านนี้จะ offset ด้วยก็ได้นะครับผม offset นิดนึงแล้วกันครับ ให้เลยเนื้องานออกมา สัก1 มิลนะครับ ก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเลยออกมาแล้วไปตัดเนื้อข้างในก็ ไม่ต้องเลยออกมาเยอะนะครับ ถัดมาก็ replace นะครับ ก็ replace ตัวของผิว ด้านในของผมตรงนี้นะครับ replace กับผิวนี้นะครับสวิตช์เมาส์ปุ่มกลางแล้วก็ replace กับผิวนะ ผมก็ได้เนื้อของชิ้นงานแบบนี้ออกมานะครับ มีขอบตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ผม สร้างอันนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ extrude นะครับ ดูแล้วชิ้นงานน่าจะไม่สมมาตรกันนะครับผม extrude แค่ขอบเดียวแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการ offset ผม double click สวิตช์ในสองทิศทางตรงนี้นะครับ ตัว offset ก็จะสวิตช์เข้าด้านในนะครับ ผมก็โอเคไปนะครับ ถัดมาผมก็ Mirror Geometry ไปแล้วกันนะครับ ผมสร้างไป2ชิ้น Solid ตัวนี้นะครับ Mirror ผ่าน Plane นะครับ เป็น Infer นะครับ แล้วผมก็เลือก ผิว บริเวณผิวของเนื้อที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ผมใส่ค่าเป็น0นะครับตรงนี้ เราก็จะ Mirror ผ่านตรงนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ถัดมาผมก็ Replace นะครับ ผิวงานชิ้นนี้นะครับ กับตัวของ สวิตช์มาที่ Replace Face ผิวนี้นะครับ Apply นะครับ อันนี้กับ Replace กับ ผิวนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วผมก็ Unite เข้าด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่า Replace แล้วมีเหลื่อมๆแบบนี้ก็ลอง Replace อีกรอบหนึ่งนะครับ Replace ผิวนี้กับ ชิ้นนี้นะครับ โอเคครับ เราก็ได้เนื้อตรงนี้พอดีนะครับ ผมก็ทำการ offset ออกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าผิว offset ไม่ได้ก็อาจจะเลือกวิธีอื่นนะครับ ผม offset ได้เพราะว่าตรงด้านล่างคิ้วด้านล่างจะไม่โดน ตรงชิ้นงานของเรานะครับ ก็ offset ด้านนี้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ก็อันนี้ผมก็จะได้เนื้องานของ2ชิ้นนี้เป็น ตัว solid ที่ยาวขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะครับ ผมก็ไปทำการทำแคมต่อนะครับ ผมเลือก create operation นะครับ เลือกในส่วนของ open profile นะครับ แล้วก็โอเคเข้าไปนะครับ ส่วนแรกผมก็เลือกเส้นนะครับ เลือกเส้นหรือว่าเลือกในส่วนของผิวนะครับ ผมเลือกเป็นแบบ4แกนนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ side face นะครับ เลือกผิวที่1 เลือกผิวที่2นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เมื่อ generate นะครับ เราก็ได้ tool path เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น0แล้วกันทำ turn cut เดียวนะครับ เราก็มาดูในส่วนของบริเวณที่เข้ากับบริเวณที่ออกตรงนี้นะครับ เรา gen ปุ๊บเข้าไปปุ๊บเราออกตรงนี้นะครับ ถ้าเราดู tool path นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวตั้งอยู่ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของเอียงแบบนี้ ส่วนที่เราจะทำเพิ่มนะครับ ก็คือจุดเข้าจุดออกนะครับ ถ้าเราจะทำเพิ่มนะครับ อย่างเช่นผมทำเพิ่มในส่วนของ จุดเข้าจุดออกนิดนึง ก็ผมเข้าไปที่ส่วนของ การเลือกผิว แล้วก็ไปที่ส่วนของ Control Point นะครับ ผมก็ specify ในส่วนของจุดเข้านะครับ ผมก็มองภาพด้าน top แล้วกันครับ ผมก็เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้ให้เส้นตรงออกมานะครับ ผมก็เลยคลิกบริเวณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดออกก็คือ retract ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกไปบริเวณนี้นะครับ ในส่วนของจุดเข้าผมไปคีย์ตัวเลขให้เป็นตัวเลขเต็มนะครับ ผมก็เข้าไปในส่วนของ point dialog -13 นะครับ -5 แล้วกันครับ โอเคนะครับ โอเคออกมานะครับ โอเค ตอนนี้ถ้า generate เราก็ได้ tool path แบบนี้ก็คือหักมาแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว แต่ส่วนนี้ยังไม่โอเคนะครับ ผมก็ไปที่ส่วนของ cutting parameter นะครับ ความหนาเหล็กตรงนี้อยู่ที่ 15 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของ non cutting move นะครับ ในส่วนของการเข้านะครับ ทิศทางการเข้านะครับ direct แบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น angular นะครับ lead 90 นะครับ lead 180ผมก็จะเข้าตรงแบบนี้นะครับ ถัดมาก็ในส่วนของ cutter compensation นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น after lead out นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ generate นะครับก็จะได้ tool path เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือใส่ในส่วน feed นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น all นะครับ 2.5 นะครับสำหรับเครื่องที่มี feed นะครับ โอเคนะครับ gen อันนี้ผมก็จะได้1โปรแกรมนะครับ ถัดมาผมก็มาที่ตรงนี้นะครับ ขวาแล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ paste ลงมานะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็คลิกในส่วนของ specify YEDM นะครับ ผมลบส่วนตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เลือกผิวที่ 1 ผิวที่ 2 ตรงนี้ไปนะครับ โอเค เราไม่ได้ขอบบนกับขอบล่างนะครับ ถัดมานะครับ point นะครับ ในผม มองภาพด้าน top นะครับ ผมก็ control point นะครับ specify เลือกประมาณนี้นะครับ specify แล้วก็เลือกประมาณนี้นะครับ จุดบนผมเปลี่ยนนิดนึงให้เป็นค่าเต็มนะครับ -49 นะครับ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็โอเคนะครับ พอผม generate นะครับผมก็จะได้ tool path ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาวิ่งยาวแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนในส่วนของ non cutting move เอาไว้นะครับ ผมก็เปลี่ยนกลับเป็น direct เลยแล้วกันนะครับ เอาแค่ใกล้ๆเข้าตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผม extend ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ generate นะครับ tool path ก็จะวิ่งเข้าบริเวณนี้นะครับ ผมกลับไปดูตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมไม่อยากให้มันยาวมา เพราะว่าเมื่อกี้ยาวแบบนี้แล้วตัวนี้ยาวนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกตัวที่แล้วนะครับ ตรงนี้แบบนี้โอเค แต่แบบนี้ไม่โอเค ผมก็เข้าไป non cutting นะครับ ในส่วนของ retract นะครับ ผมไม่เอาแบบ same as lead in นะครับ ผมเอาเป็น direct นะครับ แล้วก็ generate นะครับ อันนี้เข้าแบบนี้ อันนี้ก็ออกเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็โพสต์ G code ให้ดูคร่าวๆนะครับ เราก็จะได้ G code ประมาณนี้นะครับ โอเค